คนไข้ไปผ่าเปลือกตาบน ไปผ่าถุงใต้ตา พอผ่านไปประมาณ 2 ปีนะมันร่วงลงมาเหมือนเดิมนะครับ มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ถ้าใครมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดช่วยกันคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ ก่อนจะเจอหมอซีตอนนั้นมีปัญหาเรื่องอะไรเอ่ยที่ไปผ่าตัด
ก็หนังตาบนค่ะมันตกอะค่ะแล้วก็มันมีถุงใต้ตา
ใต้ตาโอเค
ค่ะ ประมาณ2 ปีขึ้นไปอะค่ะมันเหมือนกับถุงใต้ตามันยุบลงอะค่ะ
กลายเป็นตาดูโบลึกขึ้น
ใช่ใช่ใช่ตรงเปลือกตาค่ะมันก็ยังห้อยมาเหมือนเดิมอีก ค่อยๆย้อยลงมาค่ะ
ค่อยๆหย่อนกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ พอผ่าตัดเปลือกตากว่าจะเข้าที่ มันมีแผลอะค่ะแล้วมันก็ทรมานตอนที่พักฟื้น ประมาณเกือบปีอะค่ะมันถึงจะดูมันดูผิดธรรมชาติไปอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยกันไปบอกต่อเพื่อนๆช่วยกันไปแชร์เพื่อนๆนิดหนึ่งว่าอย่าเพิ่งรีบไปผ่าตัดยิ่งถ้ายังไม่ได้ซ่อมผิวชั้นบนนะครับนะเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดนะครับคือ monopolar RF หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียวหัวยิงของ ArBeaute จะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บนะแล้วเวลาคนไข้หมอไม่เจ็บก็จะสามารถมาซ่อมนะครับผิวทุกปีหรือบางคนมาทุก 6 เดือนนะยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นเท่าไหร่จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบไม่ต้องไปอัดไขมันหน้าผ่าตัดดึงหน้าเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีโลนะครับแล้วถ้าอยากฉีด Filler หมอใช้ตัวท็อปเป็นเบลโทรของสวิตนะแล้ว Filler หมอจะวางลึกในแนวกระดูกนะครับบริเวณขอบเบ้าตาบริเวณร่องฟันเคี้ยวนะครับเพื่อให้ใต้ตาร่องแก้มของคนไข้ดีขึ้นนะครับรวมถึงบริเวณขมับที่ช่วยยกเปลือกตาบนด้วยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่คนไข้หมอขับรถมาจากระยองแล้วได้ซ่อมผิวชั้นบนก่อนแล้วค่อยหยอด Filler เสริมกระดูกส่วนที่สึกอะไรดีขึ้นทันทีบ้างครับ
ร่องแก้มค่ะแล้วก็ใต้ตาเรียบค่ะตื้นขึ้นค่ะดูธรรมชาติค่ะใต้ตาก็
แล้ว
หลังจากที่ว่ามันเป็นหลุมเป็น
โบโบ
โบโบค่ะ มันก็ตื้นขึ้นค่ะ
ใช่ผิวโดยรวมดูเป็นยังไงบ้าง
ฟูขึ้นค่ะ
ฟูขึ้นเลยเนอะนะครับเทียบกับการผ่าตัดอย่างเดียวหรือการฉีด
ค่ะ
Filler อย่างเดียวกับการที่เราซ่อมผิวก่อนแล้วค่อยดัน Filler จากกระดูกขึ้นมา ผลลัพธ์มันต่างกันมากไหมแล้วชอบแบบไหนมากกว่า
ชอบแบบนี้มากกว่ามันไม่มีแผลค่ะ
ชอบซ่อมผิวก่อนแล้วทำเสร็จไม่ต้องพักฟื้นใช้ชีวิตได้ปกติเลยไหม
ใช่ค่ะ
หมอจะมีคนไข้บางท่านนะครับที่อาจจะอนุญาตให้เพื่อนๆดูรูปหลังจากยิง ArBeaute ได้ว่าผิวชั้นบนแน่นขึ้นยังไงแต่จะเป็นเฉพาะเคสคนไข้ที่อนุญาตนะกด add ไลน์ที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอให้ทักหาแอดมินหมอเลยนะครับแต่ว่าขอดูรูปคนไข้จริงถ้าคิดว่าไลฟ์หมอวันนี้มีประโยชน์ฝากคนละ1แชร์นะ